ยายแจนเขาได้แจ้งแม่หรือยังคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ๋อ ยังนะคะ แจนบอกว่าให้มาฟังที่นี่พร้อมกันเลยทีเดียว
พอดี ทางโรงเรียนนะคะได้ตรวจสอบเจอ ว่ายายแจนใช้ AI ทำการบ้านวิชาภาษาไทยของคุณครูสุรัตนาวดี
เออ AI อืม AI นี่มันคืออะไรเหรอคะ
เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ AI ก็คือโปรแกรม แจนเขาไม่ได้ทำการบ้านเอง ซึ่งคะแนนเก็บส่วนเนี้ย จะนับเป็น 60% แปลว่า แจนจะสอบตกวิชาภาษาไทย ต้องซ้ำชั้นนะคะ
แต่นั่นนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับคุณแม่ การใช้ AI ทำการบ้านเนี่ยถือเป็นการผิดวินัยร้ายแรง ซึ่งบทลงโทษของลูกสาวคุณแม่เนี่ยก็คือ
ไล่ออกค่ะ
ไล่ออก เออคุณครูคะขอโทษนะคะคุณครูค่ะคุณแม่ขอโทษแทนแจนด้วยนะคะ คือคุณแม่เองก็มีส่วนผิดด้วยเหมือนกัน ที่ไม่กวดขันดูแลลูกให้ดี แต่จะถึงกับไล่ออกเนี่ย มันแรงเกินไปไหมคะ พอจะมีวิธีที่มันผ่อนจากหนักเป็นเบาได้ไหมคะ นี่ยายแจนก็ม.5 ปีหน้าก็ขึ้นม.6 แล้วอะจะได้เตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะ
คือจริงๆทางโรงเรียนก็ได้มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วนะคะ แล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่ายังไงอนาคตของเด็กก็สำคัญที่สุดค่ะ
ได้เลยค่ะงั้นคุณครูบอกมาเลยค่ะว่าจะต้องทำยังไงบอกมาเลยค่ะ
ยายแจนต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ในช่วงฤดูร้อน แล้วก็ต้องเขียนรายงานส่งเพลินเพื่อทดแทนวิชาภาษาไทยที่ใช้ AI ทำแทนนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะคุณครูค่ะ เออ แจนขอบคุณคุณครูเขาสิลูกเร็วขอบคุณสิลูกแจน
หนูไม่คิดว่าหนูทำอะไรผิด ทุกคนในที่นี้มีใครใช้ AI เป็นบ้างไหมคะ การที่เราจะใช้ AI เราต้องเป็นคนเขียนคำสั่ง แล้วก็กำหนดทิศทาง หนูรู้ ว่าการบ้านของครูสุรัตนาวดีต้องทำยังไง ต้องตอบอะไรบ้าง แต่หนูแค่ไม่อยากออกแรงเขียนเอง มันเสียเวลา
นี่เธอจะดูถูกการบ้านฉันมากเกินไปแล้วนะ คำพูดคำจา ปากแจ๋วนะ จ่องหอง การบ้านฉันอะถูกออกแบบมาอย่างดีจากในหลักสูตร
หลักสูตรเหรอคะ หลักสูตรที่คนจบไปแล้วตกงานเยอะๆป่ะคะ หรือว่า หลักสูตรที่จบไปแล้วได้เงินเดือนขั้นต่ำแค่15,000เวลามันเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากนะคะทุกคน ให้หนูเอาเวลาวิ่งตามหลักสูตรเนี่ยไปฝึกเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมแล้วทำงานได้เงินเป็นแสนๆไม่ดีกว่าอีกเหรอคะ
แจน แจน แจนลูก
คุณแม่คะ เดียนขอถามตรงๆนะคะ ว่าคุณแม่เลี้ยงลูกมายังไงคะ ถึงได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวแบบนี้ อ๋อ หรือว่าคุณแม่เนี่ย ปล่อยให้ลูกเนี่ยอยู่ในโลกของ X มากเกินไปคะ
X นี่มันคืออะไรเหรอคะ
ทวิตเตอร์นะคะ
เออ